กับเรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายพายัพปั้นเกตุสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบบัญชีรายชื่อพรรคเพื่อไทย กับผมได้ขอสงวนคำแปรยติในส่วนของ กรมชลประทานไว้ ซึ่งมีการปรับลดทั้งหมด สามสิบเปอร์เซ็นต์ ผมมีเหตุผลที่ที่ต้องกราบเรียนท่านประธานไปถึงกรรมาธิการ งบประมาณทุกๆท่านด้วยว่าเหตุผลที่เราจำเป็นต้องตัดลบงบประมาณของกรมชลประทานมากๆเนี่ย เพราะว่า ในช่วงที่ผ่านมานั้นกรมชลประทานเนี่ย ได้ประสบความล้มเหลว ในเรื่องของการบริหารจัดการน้ำ ของทั้งประเทศเทียบว่าทั้งระบบ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการป้องกันน้ำท่วม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภัยแล้ง เราจะเห็นอย่างชัดเจนนะท่านประธานที่เคารพครับ ว่าในขณะนี้นั้น พอน้ำแห้งปุ๊บปรากฏว่า น้ำแล้งทันที ถ้าวันนี้กรมชลประทาน ซึ่งตั้งมาเป็นเวลาร้อยปีเนี่ย มีความรู้ความสามารถมีมีประสบการณ์ในการบริหารจัดการน้ำของประเทศอย่างแท้จริง ก็จะต้องมีการบริหารจัดการน้ำของประเทศ ในยามที่น้ำท่วม ก็สามารถป้องกันได้ ในยามที่น้ำจะแล้ง ก็สามารถผันน้ำเอาไปสู่ไร่นาเกษตรกรได้ แต่ปรากฏว่าสถานการณ์ปัจจุบันไม่ได้เป็นอย่างที่ ประชาชนคาดหวังว่าชลประทานจะเป็นที่พึ่งของพี่น้องประชาชนได้ กลับกลายเป็นว่ากรมชลประทาน ได้เป็นตัวที่ทำให้ประชาชนผิดหวังในการบริหารจัดการน้ำของประเทศเป็นอย่างยิ่ง ผมเองเป็นคนหนึ่งครับท่านประธานครับที่เป็นอนุกรรมการ ของคณะกรรมการ งบประมาณมีท่านศักดาเป็นประธานอนุกรรมการผมเองก็เป็นรองประธานอยู่ด้วย ได้เข้าไปดูรายละเอียดทั้งหมดแล้วเนี่ย เห็นได้ชัดเจนว่า แผนงานของกรมชลประทาน ไม่มีสิ่งใดที่ระบุโดยชัดเจนว่ามีแผนงานในการบริหารจัดการน้ำของประเทศอย่างเป็นระบบ สังเกตจากการตั้งงบประมาณ บริหารจัดการน้ำ ยังมีความซ้ำซ้อน ในหลายพื้นที่ มีการกระจุกตัว ในหลายจังหวัดในบางจังหวัด และ บางภาค ยกตัวอย่างเช่น พื้นที่ชลประทานในขณะนี้นั้นมีการกระจุกตัวในพื้นที่ภาคกลางเนี่ยค่อนข้างสูง แต่การที่คนภาคกลางจะหวังว่าจะพึ่ง การบริหารจัดการน้ำของชลประทาน เพื่อนำไปสู่ไร่นาเกษตรกรกลับไม่ได้เป็นที่หวังอย่างที่เราตั้งใจไว้ กลับทำให้บางพื้นที่มีปัญหาเรื่องน้ำท่วมมีพื้นที่มีปัญหาเรื่องน้ำแล้ง ตามมา ในทำนองเดียวกันเราดูไปที่ภาคอีสาน พื้นที่ที่ทำนาข้าว พื้นที่ที่ปลูกข้าวหอมมะลิหลายพื้นที่ โดยเฉพาะแถบทุ่งกุลาร้องไห้ ปรากฏพื้นที่ดังกล่าวเหล่านี้ น้ำแล้ง ดูเปอร์เซ็นต์การเพิ่มจำนวน พื้นที่ชลประทาน ปรากฏพื้นที่ชลประทานในภาคอีสาน ไม่ได้เพิ่มเป็นอัตราส่วน ที่ชัดเจน กับทุ่มงบประมาณจำนวนนี้เนี่ยไปบางพื้นที่โดยไม่มีเหตุผลแห่งความจำเป็น นอกจากนั้นท่านประธานที่เคารพครับ นอกจาก ความซ้ำซ้อนความกระจุกตัว แล้วเนี่ย ยังมีปัญหาเรื่อง เจ้าหน้าที่ของกรมชลประทานเอง ซึ่งต้องยอมรับนะครับท่านประธานฝากประธานท่านกรรมาธิการ เจ้าหน้าที่ชลประทานเนี่ยต้องบอกว่าเขามีความรู้ความสามารถ มีประสบการณ์ แต่ว่ามันเกิดอะไรขึ้นไม่ทราบในช่วง สี่ห้า ปีที่ผ่านมานี้ เจ้าหน้าที่ชลประทานไม่สามารถใช้ความรู้ความสามารถของตนเองในการบริหารจัดการน้ำของประเทศให้เป็นระบบได้ ทำให้ประชาชนที่มีความคาดหวังว่าชลประทานจะเป็นที่พึ่ง ของพี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศกลับเป็นที่พึ่งไม่ได้ ท่านประธานอาจได้ยินเสียงวิพากษ์วิจารณ์ตรงนี้ค่อนข้างมาก พูดแม้กระทั่งว่า เอากระทรวงเกษตรคืนมาให้พรรคการเมืองหลักของเขาเลยได้ไหม คืนมาให้พรรคเพื่อไทยดูแลเลยได้ไหมนี่เป็นภาพสะท้อนของประชาชนที่มีต่อ กรมชลประทาน พูดแม้กระทั่งว่าถ้าอย่างนั้นแล้วก็ถ้าเอาคืนมาไม่ได้เอากรมชลประทานมาให้กรมทรัพยากรดูแลได้ไหมให้กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเป็นคนดูแลได้ไหม นี่แหละครับ คือภาพ ของการไม่ยอมรับ ในการบริหารจัดการน้ำของกรมชลประทานที่มีต่อสายตาของพี่น้องประชาชนและคนที่เป็นตัวแทนภาคประชาชนในขณะนี้ และถ้าจะปล่อยอย่างนี้ต่อไป ก็ไม่ได้เป็นที่พึ่งอะไรให้กับการบริหารจัดการน้ำของประเทศเลย วันนี้ รัฐบาลได้ตั้งหน่วยงานที่เรียกว่ากยน เข้ามาบริหารจัดการน้ำทั้งประเทศ เพราะว่าเมื่อไปดูงบประมาณในรายละเอียดของแต่ละ แต่ละโครงการแล้วเนี่ย จะเห็นได้ว่าพอพูดว่าซ้ำซ้อนก็ซ้ำตรงนั้นแหละ พูดว่ากระจุกตัวก็กระจุกตรงนั้นแหละ เห็นอยู่ชัดเจน ไม่ต้องระบุพื้นที่ไม่ต้องระบุจังหวัดเห็นกันไปหมด ทำแต่การสนองความต้องการของบุคคลเพียงบางคนโดยไม่สนองความต้องการของประเทศ เอาใจแต่บางคนแต่ไม่เอาใจประชาชนประเทศชาติจึงจึงประสบปัญหาอย่างทุกวันนี้ในเรื่องของอุทกภัยและภัยแล้งที่ตามมา ท่านประธานที่เคารพครับ เรื่องอย่างนี้มันไม่ใช่เรื่องการเมือง เรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องความเดือดร้อนของประชาชนคนไทยทั้งประเทศเพราะนั้นกรรมการบริหารกรรมการกรรมการงบประมาณเนี่ย ท่านได้ไปคุยบ้างไหม ไปถามเขาบ้างไหม ว่าจัดการงบประมาณอย่างไรมีแผนยุทธศาสตร์อะไรบ้างที่สนองตอบต่อปัญหา ของประเทศ ได้ไปถามเรื่องนี้ไหมครับ แล้วทำไมที่ตัดมาเนี่ยตัดมาจิ๊บเดียว ทั้งๆทที่มีปัญหามากมายแทนที่จะตัดเพิ่มขึ้นแล้วเอามาบริหารจัดการน้ำให้ดีบ้างยิ่งขึ้นกลับไม่ได้ทำตรงนี้ ท่านประธานที่เคารพครับ เมื่อถามว่า มีแผนหลักใดๆบ้างไหม แผนหลักอะ ที่จะระบายน้ำ ในยามหน้าแล้งหน้าหนาหน้าน้ำเนี่ยทำอย่างไร ปรากฏว่าไปดูในแผนงบประมาณประจำปีท่านประธานที่เคารพครับ ฝากไปทางท่านกรรมาธิการ เกิดอะไรขึ้นครับ ไม่มี โครงการที่เรียกว่าระบายน้ำอย่างเร่งด่วนในเวลาที่มีอุทกภัยเลย คลองบายพาสขนาดใหญ่ที่จะเร่งระบายน้ำ จากพื้นที่ต้นน้ำ ไม่ว่าจะต้นน้ำปิงวังยมน่านหรือบริเวณเขื่อนเจ้าพระยา ที่จะเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลไม่มีในแผนงบประมาณตรงนี้ให้เราได้แลเห็น ทำไมไม่ทำอย่างนี้ล่ะครับ ท่านกรรมาธิการครับ นี่คือสิ่งที่เราเห็นอยู่ประจักษ์ว่าไม่ทำ พูดกันมาหลายครั้งหลายหนแล้วนะครับท่านประธานครับ บอกว่าจะมีแผนในการเร่งระบายน้ำไหนล่ะครับบายพาส โครงการศึกษาอยู่ไหนอ่ะ เมื่อก่อนตั้งกันจังเลยทุกหน่วยงานมาตั้งโครงการศึกษาศึกษาโน่นศึกษานี่ไม่เห็นมีในกรมชลประทานว่าจะศึกษาเรื่องการเร่งระบายน้ำออกสู่ทะเลล่ะครับไม่มี ไม่มีให้แลเห็นท่านประธานครับนอกจากนั้นไหนล่ะครับเจ้าพระยาสอง ที่หวังว่าจะมีโครงการอย่างนี้เพื่อเร่งระบายน้ำกลับไม่มีตรงนี้ผมจึงจำเป็นท่านประธานครับ ในเวลาแปดนาทีนี้ก็ยืนยันกับท่านประธานครับว่าผมเสนอตัดงบประมาณ ของกรมชลประทานเนี่ย สามสิบเปอร์เซ็นต์ ครับท่านประธานครับขอขอบพระคุณครับ
ครับขอบคุณครับ